เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะที่มาอยู่ในช่อง NEO GAMING ทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ ก็ในคลิปวันนี้นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นจากรูปหรือไม่ก็อาจจะเห็นจากที่ผมได้เขียนลงไปในเออชื่อของเออที่ผมอัปโหลดลงไปนะครับท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่านะครับในตอนนี้ก็คือว่าตอนเนี้ยเกม เอ ยู ที นะครับมันก็เสร็จเกือบจะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าร้าน Crystal Shop นะครับก็เป็นร้านที่ดีโคตรๆนะครับก็อย่างแรกก็คือให้น้องๆนะครับมาสมัครสมาชิกก่อนที่จะเข้าใช้ระบบนี้นะครับพอน้องสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็ให้น้องๆนะครับมาเลือกดูนะครับว่าน้องจะจะเอาระบบไหนนะครับซึ่งวันนี้พี่จะมาสอนซื้อ Robux นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะฮะพี่ก็จะไปที่เติมเงินนี่นะท่านผู้ชมนะฮะเติมเงินก็กดไปได้เลยนะครับเติมเงินอย่างนี้นะฮะ โอเคพอคุณมาอยู่ที่หน้าเติมเงินนะครับก็ให้คุณนะครับไปที่ True Wallet เนี่ยนะครับหรือว่าจะไปที่ระบบอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าคือผมจะเติมแบบ True Wallet ถือว่ามันง่ายที่สุดเองท่านผู้ชมนะฮะโอเคครับแล้วก็กดที่เติมเงินเนี่ยนะท่านผู้ชมพอเรามาอยู่หน้านี้นะครับก็ให้เรานะครับใส่เลขอ้างอิงนะครับซึ่งก็โอนไปที่เบอร์นี้นะครับก็ดูชื่ออะไรอะไรให้มันครบนะครับก็พอกดโอนแล้วนะครับมันจะมีเลขอ้างอิงในสลิปของเออที่เราโอนไปนะครับก็ให้เรานะครับเอาเลขอิงมาใส่นะครับมันก็จะเป็นเลขที่แบบเยอะๆประมาณนี้นะครับแบบว่าห้าศูนย์ศูนย์อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นเลขที่เขาเขียนไว้เป็นเลขอ้างอิงนะท่านผู้ชมก็เยอะพอสมควรนะครับก็เอามาใส่นี้นะครับแล้วก็รอแล้วกดยืนทำรายการได้ท่านผู้ชม จากนั้นครับผมจะมาที่ซื้อสินค้าครับแล้วก็มาที่เติม Robux ไอ ดี Pass เองท่านผู้ชมนะฮะหรือว่า ไอ ดี Server ก็ได้นะครับแต่ผมจะเติม ไอ ดี Pass นะที่เติม ไอ ดี Pass นะครับให้คุณนะครับเลือกสินค้านะครับคุณจะเลือกอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าคือผมจะเติมแบบหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทก็คือกดเลขหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเข้าตะกร้าเองท่านผู้ชมนะฮะ มันจะมาตะกร้านี้นะครับคุณก็ให้เรานะครับใส่ username แล้วก็ password Roblox นะครับซึ่งก็ถ้าพี่ใส่นะครับพี่ก็จะโดนขโมยรหัสใช่ไหมพวกไก่โอเคแต่ไม่ใส่รหัสนะครับท่านผู้ชมครับก็ใส่ username กับ password นี่นะครับแล้วก็ส่งซื้อรายการนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะก็จะเป็นการซื้อแบบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับแล้วกดอย่างทีท่านผู้ชมก็เป็นการซื้อแบบว่าง่ายๆนะครับ epic มากเลยท่านผู้ชมใครอยากเติมฮาลิงอยู่ตารางคลิปนะครับ
ตอนที่ผมไปหาข้อมูลมานะท่านผู้ชมก็จะมานั้นนะครับ แต่ว่าในตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมก็เออต้องขอโทษด้วยเพราะว่า <laughs> ไอ้รูปที่ผมเอามาขึ้นเนี่ยคือมันอาจจะแบบไม่เกี่ยวกับ เอ ยู ที ในสมัยนี้นะเพราะว่าตอนนั้นมันเป็น map เก่าเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้จะหาเออรูปประกอบมาจากไหนนะครับก็เลยเออเอาคลิปที่ผมถ่ายไว้สมัยก่อนเนี่ยเอามาลงไว้ตรงเป็นเออเป็นแบบว่าเป็นรูปให้ทุกคนดูแล้วกันว่าสมัยก่อนเป็นยังไงนะครับก็นี้ไม่เกี่ยวนะท่านผู้ชม ก็ในตอนนี้นะครับก็เหมือนเราจะโดนสับขาหลอกกันหมดเลยนะท่านผู้ชมครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ย เค ยู อาร์ นะครับเขาก็ทำการเขียนว่าเอ่อไอ้บอส DIO นะครับคือตอนนี้เนี่ยต้องพูดก่อนนะคุณดูว่า เท่าที่ผมรู้นะก็คือว่าตอนนี้นะครับคือทางไอ้ Universal Time นะครับเหลือแค่ไอ้บอส DIO นะครับแล้วก็ที่เสกบอส DIO นี่นะครับหรือว่า spawn นี่นะครับท่านผู้ชมก็ในตอนนี้ครับเขาเขียนว่ามันจะมีประมาณแค่นี้นะครับนั่นก็คือว่าไอ้บอส DIO นะครับแล้วก็ไอ้ที่เสกบอส spawn ของมันเนี่ยมันใกล้จะทำเสร็จแล้วนี่นะครับซึ่งก็เออผมคิดว่าพี่แกทำเสร็จไปตั้งนานแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่คือว่าเขาบอกว่าเพิ่งจะทำเสร็จนะครับหรือว่ากำลังทำอยู่นี่เองท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับซึ่งก็พี่เกเขาได้ทำการเขียนเอาไว้นะครับว่าประมาณนั้นเองท่านผู้ชมซึ่งนะครับก็ <laughs> มีหลายคนส่วนมากนะครับก็โดนสับขาหลอกกันไปนะก็เออโมโหพอสมควรแต่ว่าผมไม่ใช่หนึ่งในนั้นไงเพราะว่าผมแบบ ไม่โกรธคนนะครับ ก็ประมาณนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเหลือ system บางอย่างในท่านผู้ชมนะฮะ ซึ่งเขาก็คาดเดากันนะครับว่าจะเปิดปลายเดือนนี้ แต่ว่าผมไม่ได้บอกอะไรคนดูนะ เออ ผมไม่ได้บอกอะไรคนดูนะ คือ เขาบอกว่ามันจะเปิด เออ ปลายเดือนนี้นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ย จนถึงวันที่ สามสิบ ของเดือนนี้มันอาจจะเปิดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้บอกคนดูนะ เออ อันนี้เขาบอกกันมาอีกทีนะครับ ไอ้พวกแบบว่าช่องยูทูบเบอร์นะครับ ช่องต่างต่างชาติอะไรมานี้ครับ เขาเขียนบอกกันเองนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจว่า เออ เขาไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะ แต่ว่าก็อย่าไปเชื่ออะไรมากแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันเปิดจริงๆก็ เออ ยังไม่รู้นะ วันเปิดจริงๆคือยังไม่รู้นะครับ แต่เขาแค่คาดเดากันเอาไว้ท่านผู้ชมว่าอาจจะเปิดประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ อันนี้คือผมย้ำอีกทีนะว่าผมไม่ได้บอกว่ามันเปิดวันไหนนะครับ คือเห็นผมได้ยินเขาบอกกันมาว่ามันเปิดปลายเดือนนี้นะครับ แต่ผมยังไม่รู้วันที่แน่ชัดของมันเองท่านผู้ชม เพียงแค่การคาดเดาเองท่านผู้ชมนะฮะ โอเคครับผมนะ ก็จะมานี้นะครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับ ไอ้บอส DIO ตอนนี้เนี่ย คือมันก็ถามว่าเสร็จแล้วหรือยัง มันก็เสร็จไปนิดหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม คือมันเสร็จอะ ไอ้ตัวบอสอะคือมันเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม คือตัวบอสอะมันเสร็จแล้วท่านผู้ชม แต่ไอ้วิธีการอัญเชิญหรือว่าการ spawn มันเนี่ย คือมันกำลังทำอยู่นี่นะครับ ซึ่งบอสเนี่ยมันก็มันจะเป็นบอสกับคลิปนี้นะท่านผู้ชมที่ผมได้เอาขึ้นให้ดูนะครับ ประมาณนี้ ก็จะมานั่นแหละครับ อันนั้นก็คือเป็นบอส DIO ในปัจจุบันนี้เองนะท่านผู้ชม ซึ่งก็นั่นแหละครับ ก็เป็นการที่แบบเปลี่ยนขึ้นมานะครับ ก็นั่นแหละครับ ยากกว่าเดิมขึ้นนะฮะ แล้วก็ในตอนนี้นะครับ ก็มีคนคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่รู้ว่าใครนะครับ เขียน Discord แล้วก็บอกว่า add two new move for Sam นะครับ ก็คือว่าเพิ่มอะไรสองอย่างเข้ามาในเกมนะท่านผู้ชมนะฮะ ซึ่งเขาก็นั่นแหละครับ ก็ต้องทำการเพิ่มเข้ามานะ จนกว่าเกมมันจะแบบว่าเปิดแล้วก็เล่นได้นะครับ ก็ต้องรอไปอีกนิดนึงนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เล่นได้เลยนะครับ ว่าเกมเนี่ยก็เสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนั่นเองนะครับ คือมันแทบจะไม่มีอะไรทำแล้วนะท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็นะครับ ในตอนนี้เรียกได้ว่าเนี่ยเกมเนี่ยนะครับ มันแบบ ผม ผมว่านะ เกมตอนนี้มันแบบ <laughs> มันอาจจะทำให้ของผมระเบิดได้แล้วคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับ ตอนนี้กราฟิกเกมกับอะไรทุกอย่างเนี่ยมันแบบดันไปไกลมากนะครับ การที่ผมจะแบบว่าเออจะเล่นได้นี่ก็อาจจะ lag นิดนึงนะครับ ก็ต้องเปิด เอฟ พี เอส Unlock นิดหน่อยนะคุณผู้ชมนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนดูคือเกมเนี่ยมันใกล้เปิดแล้วจริงๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันครับ โดนสับขาหลอกกันกระจุยนะท่านผู้ชม เออ ก็มานี่ครับ ก็ตอนแรกพี่แกเนี่ยบอกว่าถ้าทำบอส DIO อันนี้เสร็จนะครับ เขาจะปล่อยเกมเลย แบบปล่อยทันทีเลยท่านผู้ชม แต่ที่ไหนได้พอพี่แกมารู้อีกทีหนึ่งคือพี่แกบอกว่าทำ DIO เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ทำที่ spawn นี่ก็คือแบบว่าผมนี่คือแบบกำหมัดจีได้มากนะท่านผู้ชมนะฮะ ก็มานี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นการโดนสับขาหลอกแบบเออ very epic ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีอย่างสำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์นี่นะครับ คนที่เล่นในโทรศัพท์ครับ ถือได้ว่าเออก็โชคดีนะครับ เพราะว่า เค ยู อาร์ เนี่ย support ในโทรศัพท์พอสมควรเนี่ยนะท่านผู้ชม คือในโทรศัพท์เนี่ย เค ยู อาร์ support เป็นอย่างมากนะครับ คือให้คนเล่นโทรศัพท์เนี่ยเล่นได้สบายแบบไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับ ก็คือ เอฟ พี เอส เนี่ยคือ run แบบยาวๆนะครับ ก็คือแบบว่าไม่ต้องห่วงอะไรนะครับ คือ เอฟ พี เอส เนี่ยของเกมในโทรศัพท์ก็อาจจะแบบ lag นิดนึง แต่ก็พอพยายามที่จะแบบว่าทำให้มันแบบไม่ lag มากที่สุดนะครับ ก็พอแบบว่าทำให้เกมมันเล่นพอไปได้นะครับท่านผู้ชม เรื่องปุ่มหรือว่า button อะไรก็ทำการปรับเรียบร้อยนั่นเองท่านผู้ชมนะฮะเรียกได้ว่าโทรศัพท์ก็เล่นได้ปกติดีกว่าเดิมนี่เองท่านผู้ชมนะฮะเกมรับรองโทรศัพท์ในมือถือนี่นะครับตอนนี้เขาเรียกได้เลยว่า good job นะครับคือทุกอย่างที่เขาช่วยกันทำมาเนี่ยนะครับประมาณสิบคนหรือว่าเจ็ดคนเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเออประสบความสำเร็จแล้วนั่นเองท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่าเกมเปิดตอนไหนอันนี้ก็อย่ามาถามผมเลยกันนะว่าผมไม่รู้นะท่านผู้ชมเออหรือว่าถ้าใครอยากได้ลิงก์เกมก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสามารถที่จะเข้าไปแบบว่าไปดูได้ว่าเกมมันเปิดวันไหนเข้าไปดูทุกวันเลยก็ได้ท่านผู้ชมนะฮะก็โอเคครับสำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เออเกี่ยวกับ Universal Time นะครับก็จะมีมาในท่านผู้ชมนะฮะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเกมมันเสร็จแล้วแต่คือมันขาดแค่เดียวนะครับก็ใกล้เปิดที่เต็มทีแล้วท่านผู้ชมนะโอเคผมนะก็สำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมเจอกันนะครับบ๊ายบาย